มาต่อกันใน part ที่สองครับสำหรับเกม Super Snail ช่วงนี้อยู่ในช่วง closed beta นะคุณผู้ชม แล้วก็คลิปนี้ผมมาถึงคยองกิโดครับ ต่อจาก part ที่แล้วเลยก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Channel ShockSuptar อยู่กันในเกม Super Snail ยัง <laughs> ยังเป็นหอยผู้พิทักษ์อยู่นะครับ เกมนี้ติดใจฮะ เลยต้องมี part ต่อ เพราะคิดว่าระบบของเกมยังมีอีกเยอะที่เรายังเข้าไปไม่ถึงเลยใน part แรก ฉะนั้นเดี๋ยวมาต่อกันใน part นี้ครับ ตอนนี้ผมมาถึงคยองกิโด เดี๋ยวลุยกันต่อเลยฮะ ใครที่สงสัยว่าเกมนี้คือเกมอะไร มันเล่นยังไงสนุกยังไง คุณผู้ชมลองย้อนไปดูใน part ที่แล้วได้นะ เหมือนจะเจอทรัพยากรหายากครับ เครื่องบรรณาการเทพปีศาจ เมื่อบรรลุความคืบหน้าจะได้รับลูกออส ห้าพัน ลูกออสขาว หนึ่งร้อย โอเค ลูกพวกลูกออสมันคือทรัพยากรที่แทนเงินนะ มันคือหน่วยเงินของเกมนี้แหละ เอาล่ะเจอคู่ต่อสู้ครับ สาวกเทพกี่ทีดี อ่า เรามี skill แดกจากเขี้ยว เขี้ยวอุบาทอยู่ ระบบนักล่าอัปเกรดอีกแล้ว กูจะไม่เป็นหอยทากอยู่แล้วเนี่ย รูปร่างเนี่ย <laughs> ได้อะไรอ่ะ ชื่อเสียงบวกห้า Attack บวกห้า Attack บวกห้าครับ มันยังไม่ให้เลือกนะ ต่อครับ คยองกิโด เจออะไรไหมรอบนี้ เฮ้ย ค้นพบข้อมูลพิเศษ เป็นอีเวนต์พิเศษครับ ผู้ข้ามมิติ พบไหหน้าตาโบราณโบราณใบหนึ่งอยู่ในโรงงานผลิตกิมจินงชิม พอเข้าใกล้มันกลิ่นกิมจิอันเข้มข้นมากจนจะเป็นลม ตรวจสอบของชิ้นนี้ต้องมีวิทยา แปดสิบ ตอนนี้ผมมีอยู่ ยี่สิบสาม เอง ต้องรอค่าวิทยาถึง แปดสิบ เนาะ ถึงจะสำเร็จอีเวนต์นี้ได้ จริงๆจะกดเร่งเลยก็ได้นะ อาหารตรงนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับ ถ้าหมดเมื่อไหร่คือจากประสบการณ์แล้วเราต้องกลับเมืองอ่ะ เอ้า แต่เรารวบรวมแต้มข้อมูลของคยองกิโดได้เต็มพอดีฮะ ไป เจอกับ อ่า <laughs> คุณรู้ไหมว่า คุณ อ่า ผมคือประธานบริษัทใช่ไหม มึงสโลแกนนี้ปะเนี่ย เป็นเผ่าพันธุ์เป็นชายวัยกลางคนครับ สุขภาพคือขาดการออกกำลังกายเป็นโรคความดัน อาชีพนักธุรกิจผู้ใจบุญ ทางบ้านคือมีภรรยาลูกชาย แล้วก็ลูกสาวบุญธรรมด้วย ตัวตนที่แท้จริงคือเป็นสาวกโคเรียวเบอร์สอง ประธานบริษัทไหนหวดมึงหน่อยสิ อาชิบันมีมือสังหารรีบจัดการมาเร็วเข้าจะตบรางวัลให้อย่างงาม ท่านประธานวางใจได้ครับผมอยู่ที่นี่แล้วคิดจะทำร้ายท่านประธานต้องข้ามศพฉันไปก่อนโอเค พ่อครับ ถ้าผมจัดการมือสังหารให้พ่อได้พ่อจะต้องยกตำแหน่งผู้สืบทอดให้ผมนะ โอ้โหมันมีลูกจ๊อกครับ ตัวนี้มีลูกจ๊อกครับ นี่มันพวกสุนัขรับใช้ทุนนิยม ไปหวดมัน เราต้องเก็บกี้ก่อน สามทีตายครับ แต่เราก็โดนเหมือนกันนะ เลือดเราก็หายเป็นช่องอยู่นะ โอเค อีกหนึ่ง หากเอาชนะ ประธานบริษัทรุ่นสองว่ะแหมลูกคนรวยครับอันนี้คือ <laughs> ประโยคที่เราบ่นใส่มันนะ สามทีเหมือนกันครับ คำนวณเอาจากหลอดเลือด โอเค เราเก็บมันเรียบร้อยครับต่อไปหวดกับบอสต่อไปถึงตายเองแล้วเนี่ยเมื่อกี้ อาชิบันแค่หอยทากตัวเดียวยังจัดการไม่ได้ไอ้ลูกหมานี่ ยังคิดจะรับตำแหน่งต่อจากฉันอีกเหรอ แกมันทำให้ฉันผิดหวังจริงๆอืมมีทุบโต๊ะด้วย <laughs> ชอบชอบจังหวะทุบโต๊ะ <laughs> พ่อครับให้โอกาสผมอีกสักรอบเถอะครับ ท่านประธานครับให้โอกาสพวกผมอีกสักครั้งเถอะครับ ครั้งนี้ถ้าผมร่วมมือกับคุณชาย จะต้องจัดการเจ้าหอยทากบ้านนั้นได้แน่ ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เรื่องสักคนยังต้องให้ฉันลงมือเองอีกรู้ไหมก่อนที่ฉันจะสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาฉันเคยเป็นนักมวยในตลาดมืด มึงไม่ได้ใกล้กันเลยนักมวยกับประธานบริษัทอะ ประวัติของฉันนะขึ้นชกมาแล้วเก้าสิบเจ็ดสนามพิการเก้าสิบเอ็ดตายอีกเจ็ด เกินมาจากไหนคนหนึ่งวะ ที่เกิน <laughs> ที่เกินมาคือกรรมการจนหัวใจวายกลัวฉันจนหัวใจวายประวัติของฉันจนถึงวันนี้ยังไม่ใครก้าวข้ามมันได้เลยด้วยซ้ำ เรื่องจริงก็เปล่าไม่รู้นะเขาเล่ามานะ ไม่รู้ด้วยเรื่องจริงหรือเปล่า อะไรอ่ะ เชี่ยนวมทองคำครับ มึงเก็บของพันนี้ไว้ใต้บริษัทโอ้เดี๋ยวดูท่า ปึ๊บปึ๊บตั้งการ์ดเช็ดเข้ท่านพ่อไม่เคยคิดว่าท่านจะมีอดีตที่เฉิดฉายขนาดนี้ <laughs> ผลงานน่ายำเกรงขนาดนี้ช่างไร้เทียมทานจริงๆ คราวนี้ฉันจะไปจัดการเจ้าหอยทากนั้นด้วยตัวเอง มันจะต้องได้รู้ว่าการมากระตุกหนวดฉันมันโง่เง่าขนาดไหน ได้ดิมาแล้วก็ต่อยพวกไปหนึ่งทีครับ ท่านประธานยอดไปเลยครับลูกชายไร้ความสามารถแบบนี้เลี้ยงไว้มีแต่เสียให้เขาสุขขอบคุณท่านประธานที่ไว้ใจผมนะครับตอนนี้ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ซัดหน้าไปอีกสักคนได้ไหมเดี๋ยวผมจะรีบไปโทรศัพท์แล้วเลือกคนจากบรรดาลูกน้องนอกบรรดาลูกนอกสมรสของท่านประธานมาให้ โดนอีกคนไอ้โอ้โหตัวแตกครับ ที่นี่มันไซตามะ มึงคือไซตามะ สวะพวกนั้นไร้ประโยชน์ซะจริง ต่อให้ฉันลงมือเองจนได้ ต้องให้ฉันลงมือเองจนได้ จัดการแกได้เมื่อไหร่ ฉันจะไปรับรางวัลจากองค์เทพ Attack สิบสี่ Defense หก เอช พี หกสิบสี่ ปกติผมตีทีละประมาณ ยี่สิบเนาะ ตอนแรกอันนี้อาจจะเป็น สี่ ฮิต อันนี้ชัยชนะสมบูรณ์คือจบไม่เกิน สอง turn ดูจาก damage แล้วตอนนี้น่าจะเกินครับ จะต้องไปหวดกันอีกรอบหนึ่ง หุย เกินยังไงก็เกิน ชอบเพลงนะเนี่ย ทีละ สิบสี่ สิบสอง ครับ โอเค ดองไปอีกหนึ่ง สำหรับใน part นี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเนื้อเรื่อง ในแผนที่คยองกิโดแบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับ part หน้าครับจะเป็นการที่เราจะไปดูองค์ประกอบต่างๆของเกมนี้โหมดต่างๆรวมถึงเรื่องของการอัปเกรดตัวละครแล้วก็ทรัพยากรต่างๆของเกมเพิ่มมากขึ้นด้วยจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็จะน่าสนใจขนาดไหนยังไงฝากติดตามชมใน part ต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ShockSuptar ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันชื่นชอบเกมนี้หรือ อยากจะมาแชร์ความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ShockSuptarขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย